คลิปนี้นะครับมาดูเรื่องราวของชาวตุลกันบ้างนะครับ ทุกคนชาวตุลในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะครับ ดาวปีนะครับ ในภพ มรณะมีดาวมฤตยูอยู่นะ ดาวมฤตยูนี่ก็เกี่ยวกับ มรดกก็ได้นะ เกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะครับ หรือไม่ เจ็บป่วยก็ได้นะ เอาเรื่องดีๆก่อน เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก เกณฑ์การเดินทาง มีโอกาสไปที่แปลกๆที่ไม่เคยไป นะ มีโอกาสได้ เกี่ยวกับพวกทรัพย์สินมรดกแบบไม่คาดคิดก็ได้ นะ แต่ในอีกมุมนึงก็เกี่ยวกับความเจ็บป่วยนะครับ มีโอกาสเจ็บป่วยแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็อาจจะเป็นโรคแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้น ชาวตุลนะก็ฟังไปเพลินๆก่อนนะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ก็ดูแลสุขภาพนะกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันเกี่ยวกับผลของดาวมฤตยูนะครับ ก็ฟังไปเพลินๆนะครับ ก็อย่าประมาทกับชีวิตแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูดาวปีดวงอื่นๆกันบ้างนะครับ ดาวเสาร์นะครับ พันธุไปอยู่ปุตตะ เกี่ยวกับ บ้านที่ดินยานพาหนะมีโอกาสนะครับ เกี่ยวกับซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือไม่ก็มีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ นะหรือไม่พันธุไปปุตตะเนี่ย ก็ อาจจะได้ดูแลผู้ใหญ่ก็ได้นะ ดูแลผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะ มา ให้เราดูแล นะ แล้วก็ปุตตะไปอยู่อริเนี่ยก็ระวังเกี่ยวกับบุตรบริวารสร้างปัญหาให้กับเรา หรือว่าอีกมุมหนึ่งนะครับ การลงทุน ในช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะใครคิดจะลงทุนอะไรตอนนี้ พี่ตี๋ว่าตรวจเช็คให้ดีๆ อย่าประมาท เอาให้ชัวร์ นะครับ เพราะช่วงนี้ ดาวตัวเราอยู่คู่กับดาวราหูเนี่ย เราช่วงนี้ ดาวราหู อยู่คู่กับตัวเรา มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ความโลภ นะ ระวังเรื่องความโลภใครมาชักมาชวนอะไรลงทุนอะไร อย่าพึ่งนะตรวจเช็คให้ดีๆก่อน ไม่เช่นนั้นอาจจะ เป็นเหยื่อของเขาก็ได้ นะครับ แล้วก็ดาวพุธตอนนี้ก็เป็นประอยู่นะครับ การสื่อสารการสนทนาการพูดคุยต้องระวังให้ดีๆนะครับสำหรับชาวตุลในช่วงนี้นะ ทีนี้ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพปัตตนินะครับอริไปอยู่กับปัตตนิเนี่ยก็ระวังเกี่ยวกับมีปัญหากับคนรักคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญา อาจจะมีเรื่องขัดใจกันนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งของดาวพฤหัสนะพฤหัสก็มาจากภพเรือนสหัชชะนะครับ ก็ มีโอกาสได้พัฒนาสำหรับคนโสดนะ คบใครพูดคุยกับใครนะ พัฒนาจากเพื่อนกลายเป็นคนรู้ใจ นะครับ แล้วก็พฤหัสมาอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นะ คือหลายคน เจอปัญหาแต่ก็สามารถพลิกปัญหาให้เป็นโอกาสแล้วก็สร้างเป็นเม็ดเงินให้กับ ชาวตุลนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ ประมาณ1ปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะ ได้รับ ผลจากราชาโชค ไม่มากก็น้อยนะครับขึ้นอยู่กับดวงเดิมของแต่ละคนนะแต่พี่ตี๋ดูแล้ว พฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้ให้คุณนะ แต่ก็เหนื่อยในการแก้ปัญหาแต่พอแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยจะให้คุณโดยตรงกับชาวตุลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวม รายปีของชาวตุลนะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้าง ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวตุลนะตอนนี้ไปอยู่ในภพเรือนอริ นะครับ ก็เหนื่อย นะบอกเลยว่าเหนื่อยแต่ดาวศุกร์ตอนนี้เขามีคุณภาพเป็นอุดนะมีความเป็นสูงสุดแต่ว่ามาอยู่ในภพเรือนอรินี่สิ คือมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหา ค่อนข้างสูงถามว่าไปไหวไหมไหวนะเพราะว่าดาวเขามีความเข้มแข็ง นะครับตอนนี้มีปัญหารอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักเรื่องของการเงิน นะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับชาวตุลในช่วงนี้แต่ถามว่าไหวไหม ไหวอยู่นะครับเพราะว่าพฤหัสยังให้คุณกับชาวตุลอยู่เต็มๆนะ มาดู การเงินของชาวตุลกันบ้างนะครับการเงินของชาวตุลก็คือดาวอังคาร การเงินของชาวตุลในตอนนี้นะครับ ไปอยู่ในภพพันธุ ไอ้โทษทีภพปุตตะ นะครับการเงินไปอยู่ในภพปุตตะมีเกณฑ์การลงทุนนะครับ ลงทุนเกี่ยวกับอะไรดาวเสาร์มาจากพันธุนะครับ พันธุก็คือบ้านรถที่ดินยานพาหนะหรือไม่ก็คนในครอบครัว นะในช่วงนี้ การเงินก็ใช้จ่ายไปกับ ซ่อมบ้านซ่อมรถดูแลคนในครอบครัว นะยานพาหนะบางคนก็ ซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็ได้นะครับเพราะว่า อริไปอยู่ปัตตานีเนี่ย มันเป็นลักษณะของการ เซ็นสัญญาก็ได้ นะ นี่คืออิทธิพลของดาวอังคารนะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับแล้วก็ดาวอังคารอีกภพหนึ่งอ่ะก็มาจากภพปัตตนิไปอยู่พันธุ นะคนรักคู่ครองอาจจะมีส่วนมากในการตัดสินใจ ตรงนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรตรงนี้นะอาจจะ มีส่วนรับผิดชอบในการทำธุรกิจธุรกรรมตรงนี้ด้วย นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับชาวตุลนะครับ ดาวความรักของชาวตุลก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวการเงิน ดาวอังคารดาวอังคารก็ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะสำหรับคนโสดนะ คนโสดเนี่ยชาวตุลเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนใหม่เจอคนรู้ใจนะครับ แต่ว่า อยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็มาจากพันธุนะครับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไม่ปลื้มกับคนทางบ้านก็ได้ คนทางบ้านอาจจะไม่ปลื้มก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะแล้วเดี๋ยว วันที่23เนี่ยดาวอังคารก็จะย้ายไปอยู่ในภพอริก็ระวัง คนที่คบกันใหม่ๆระวังมีความขัดแย้งมีความเห็นไม่ตรงกัน ในช่วงนี้นะครับ ก็ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับรอให้ดาวเขาย้ายมาแล้วจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับ และในช่วงนี้ดาวประจำตัวอยู่คู่กับดาวราหูเนี่ย ชาวตุลก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน ระวังเรื่องเกี่ยวกับ จะบอกว่า ใครมาชักมาชวนอะไรอ่ะชาวตุลต้องรอบคอบนะอย่าเชื่อในคำโฆษณาอย่าเชื่อในคำ ชวนเชื่อนะถ้าเกิดไม่ได้ตรวจสอบอะไรให้จริงๆการลงทุนอะไรต่างๆนานาชาวตุล ต้อง ดูให้ดีๆนะไม่เช่นนั้นอาจจะเสียใจ นะครับ อันนี้ดูจากลักษณะของดาวเนาะถ้าเกิดเราตรวจสอบดีแล้วแล้วก็มีความมั่นใจแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้แต่เตือนว่าอย่าทำด้วยความโลภแล้วกัน นะถ้าเกิดไม่โลภก็ทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวตุลในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็ ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเราก็จะเป็นคนที่ อยู่เหนือดวงนะ แล้วเจอกันใหม่ใน ราศีต่อไปสวัสดีครับ